สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่พวกเรารอคอยมาตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วพอดีมีเหตุการณ์อะไรหลายอย่างแล้วก็ตัวอาจารย์เองเนี่ยมีภารกิจเยอะมากมีแฟนเยอะมากนะคะ แต่ว่าเพราะเพราะว่าทั้งประเทศเนี่ยค่ะเมื่อกี้คุยกับอาจารย์บอกมีหมอ จี ไอ จบมาทำงานที่ Active Function อยู่เนี่ยประมาณปีละหนึ่งร้อยคนเองขณะที่คนในประเทศเราเนี่ยนะคะเป็นโรคนี้อยู่เยอะมากแล้วก็ส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพมหานคร ต่างจังหวัดนี่มีน้อยมากนะคะ เนี่ยสำหรับในเรื่องวันนี้นะคะจะได้รับเกียรติจากพันโทนายแพทย์ธรณัฐกระต่ายทองนะคะท่านเป็นอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารศูนย์โรคปวดท้องที่โรงพยาบาลสินแพทย์นะคะบรรยายวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องโรคเครียดลงกระเพาะค่ะ สำหรับประวัติของท่านวิทยากรค่ะท่านจบแพทยศาสตร์บัณฑิตจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้านะคะแล้วก็วุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญสาขาอายุรศาสตร์ทั่วไปราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะแล้วก็มีวุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญสาขาอายุรศาสตร์โรคระบบทางเดินอาหารและตับนะคะของสมาคมแพทย์ระบบทางเดินอาหารแห่งประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราทราบประวัติท่านแล้วเนี่ยเราก็จะทราบเลยว่าท่านเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่ท่านที่มีความสามารถแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่อง จี ไอ จริงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราหวังว่าคงจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะในการบรรยายในวันนี้ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ให้เกียรติบรรยายนะคะวันนี้บรรยายเป็นเวลาสองชั่วโมงค่ะขอเชิญทุกท่านตบมือให้เกียรติต้อนรับท่านวิทยากร
ครับสวัสดีครับ หลังจากที่รอคอยเป็นเวลานานนะครับ เลื่อนกันไปเลื่อนกันมา เอาว่าวันนี้มาฟังกันแบบเบาๆแบบไม่เครียดนะครับ เอ่อ เรื่องเครียดแต่ว่าจะทำให้ไม่เครียดนะครับแล้วก็คิดว่าผู้เข้ารับการประชุมส่วนใหญ่ก็น่าจะ ทำงานอยู่ในนี้ใช่ไหมครับเป็นเภสัชเป็นเจ้าหน้าที่วิชาการ ผมก็คิดว่าประมาณนี้นะครับก็คงไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะครับเหมือนกับเวลาบรรยายให้กับเฟลโลหรือว่าบรรยายกับเพื่อนแพทย์ฟังก็คงคงไม่ลึกขนาดนั้นก็คุยกันแบบสบายๆแต่ก็คงไม่ไม่ไม่ถึงขั้นแบบชาวบ้านเกินไปนะครับ วันนี้หัวข้อที่รับเชิญมานะครับก็คือเรื่องของเครียดลงกระเพาะนะครับกระเพาะอาหารนะครับ ต้องอย่างแรกต้องขอบคุณ ทาง อาหารและยาก่อนนะครับนะครับกระทรวงสาธารณสุขก่อนนะครับที่ให้เกียรตินะครับ เชิญผมมาบรรยายในวันนี้นะครับ หัวข้อในวันนี้นะครับเราก็เดี๋ยวจะคุยกันไปเรื่อยๆสองชั่วโมงมีเวลาเยอะอยากจะซักถามอะไรก็ซักถามได้นะครับอยากให้ได้ประโยชน์จริงๆแล้วตอนรับตอนที่ตอบรับ ทาง เอฟ ดี เอ มาเนี่ยผมก็ไม่ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอยาก เอ่อให้การพูดการบรรยายเนี่ยเป็นประโยชน์กับทุกท่านมากกว่านะครับก็ไม่ไม่ได้คิดอะไร โดยมากคือถ้าถ้าเชิญอย่างไปออกทีวีออกไทย พี บี เอส อะไรที่ไปออกก็คือเหมือนกับว่าต้องการให้ได้ประโยชน์คนอื่นนะครับอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งของ ของสังคมซึ่ง ให้ประโยชน์คนไข้จริงๆให้ประโยชน์กับคนหญิงที่ได้รับความรู้ที่ที่เรามี นะครับอย่างถูกต้องจริงๆนะครับ หัวข้อสำคัญนะครับวันนี้ก็คือเครียดลงกระเพาะนะครับก็จะแบ่งเป็นสอง part part แรกก่อนเป็นโรคเครียดนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาคุยกันว่ามันสัมพันธ์ยังไงกับโรคกระเพาะอาหารนะครับจริงๆแล้วความเครียดเนี่ยจะ ก่อให้เกิด โรคหลายๆโรคเข้ามาเกี่ยวข้องกันค่อนข้างมากนะครับหนึ่งในนั้นคือโรคกระเพาะอาหาร โรคอื่นผมก็จะพูดผ่านๆนะครับก็จะมาเน้นเรื่องโรคกระเพาะอาหารนะครับ โรคเครียดนะครับโรคเครียดเนี่ยเขาเรียกว่า psychosomatic disorder นะครับก็คือในบรรดาโรคที่เราพบบ่อยที่สุดก็คือโรคโรคโรคทางจิตนะครับจิตเวชเวลาคนไข้เนี่ยไปหาหมอจิตแพทย์นะครับก็คือโรคเครียดเนี่ยเป็นโรคที่เจอเยอะมากที่สุดเวลาไปหาหมอก็จะบอกว่าเป็นหมอจะถามเป็นอะไรมาคือเครียดมานะครับแม้กระทั่ง ที่ศูนย์ปวดท้องเองเวลาเจอคนไข้ปวดท้องมาเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะบอกเลยว่าเครียดนอนไม่หลับนะครับ โรคเครียดเนี่ยโดยมากก็คือมันต้องเกิดกับมนุษย์อยู่แล้วครับเรายังไม่เคยเห็นสัตว์ประเภทไหนเครียดยกเว้นว่ามันมีปัญหาเช่น ไม่มีแหล่งหากินนะครับหรือว่าล่าล่าล่าอาหารไม่ได้หาอาหารไม่ได้ก็คือความเครียดของของของมันนะครับซึ่งเป็นความเครียดที่ตอบสนองต่อ สัญชาตญาณของสัตว์นะครับ แต่ว่าความเครียดของคนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไม่มีอาหารกินไม่มีที่อยู่อาศัยไม่ใช่นะครับ ของเราต่อให้มีปัจจัยสี่ปัจจัยห้าใช่ไหมครับกินอาหารครบมีเครื่องนุ่งห่มมีที่อยู่อาศัยมีบ้านหลังโตๆนะครับมีเงินเป็นแสนล้านก็ยังเครียดนะครับ การเครียดเนี่ยเกิดจากความกังวลนะครับกังวลกังวลเพราะเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันนะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องกึ่งกึ่งของพุทธศาสนาเราไม่ได้อยู่เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันความคิดเราไปข้างหน้าความคิดเราย้อนกลับนะครับก็คือกังวลในสิ่งที่ผ่านไปแล้วแล้วก็กังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะครับ โดยมากความเครียดเนี่ยก็จะสัมพันธ์กับสิ่งสิ่งแวดล้อมแล้วก็เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นไปแล้วนะครับที่ต้องแยกก่อนนะครับสองอันก็คือเรื่องของความเครียดนะครับกับความวิตกกังวล ความเครียดนี่เป็นผลรวมของความคิดแล้วก็ความรู้สึกแล้วก็การกระทำที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดปฏิกิริยาของร่างกายนะครับแต่ว่าความวิตกกังวลเนี่ยไม่ได้เกิดปฏิกิริยาของร่างกายนะครับก็คือเป็นเป็นเรื่องของอารมณ์อย่างเดียวล้วนๆนะครับไม่ต้องแยกสองเทอมนี้ให้ชัดเจนก่อนว่าเครียดกับวิตกกังวลไม่เหมือนกันนะครับ โรคเครียดนะครับกับความเครียดเนี่ยมันต่างกัน โรคเครียดคือ เขียนว่าโรคเครียดก็คือเป็นโรคละนะครับความเครียดเนี่ยจะเกิดคนทุกคนนะครับใครๆก็มีความเครียดทั้งนั้นแต่เมื่อไหร่ที่เรามีความเครียดซะจนมีผลต่อชีวิตประจำวัน นะครับเช่นเวลาคนไข้มาตรวจบอกว่าปวดท้องมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ซึ่งผมจะถามเสมอคือว่าคุณปวดท้องเนี่ยคุณ คุณนอนหลับหรือเปล่านะครับคุณมีปัญหาอะไรไหมนะครับมีใจสั่นร่วมด้วยไหมมีมีเหงื่อแตกร่วมด้วยไหมนะครับซึ่งคนพวกนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องโรคเครียดแล้วแล้วมีโรคเครียดลงกระเพาะสิ่งที่มันมีปัญหาคือเรื่องของ sleep disturbance ก็คือเรื่องของการนอนนอนผิดปกติไปเช่นนอนฝันร้ายนะครับนอนหลับไม่สนิทอันนี้เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่เข้ามาหาเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่โรคกระเพาะล้วนๆนะครับก็มีเหมือนกันซึ่งเวลารักษาไปผมเองเป็นนะเป็นอายุรแพทย์ทางเดินอาหารแต่ต้องให้ยาประเภทกล่อมประสาทไปทานซึ่งให้กลับมาก็โอเคดีขึ้นนะครับ ทีนี้เวลาที่คนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องโรคเครียดเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของการรบกวน เอ่อ normal activity ในในในชีวิตประจำวันของเรานะไม่ว่าจะเรื่องกินนะครับเอาง่ายๆกินนอนขับถ่ายทุกอย่างอีกอันก็ได้ครับสืบพันธุ์ปัญหาเซ็กเสื่อมปัญหาเรื่องของเอ่อ sexual dysfunction พวกนี้จะรบกวนไปหมดเลยนะครับอันนี้คือทำให้เกิด ภาวะที่ เอ่อมีเรื่องของปวดท้องปวดหลังปวดต้นคอนะครับตามมา ส่วนความเครียดเนี่ยใครๆก็เกิดแต่เกิดขึ้นมันจะไม่อยู่นานมันอยู่ระยะหนึ่งพอสิ่งที่กระตุ้นสิ่งที่เร้าเข้ามาหายไปก็จะหายไปนะครับ โดยมากเวลา เรามีความเครียดเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ นะความเครียดเกิดขึ้นก็จะทำให้มีการกระตุ้นของระบบประสาทอัตโนมัติก็คือกลุ่มของ เอ เอ็น เอส นะครับซึ่งระบบประสาทอัตโนมัติเราไม่สามารถควบคุมได้นะครับชื่อก็บอกแล้วเป็นระบบประสาทอัตโนมัติซึ่งจะไปกระตุ้นระบบต่างๆของร่างกายไม่ว่าเรื่องของสมองนะครับให้ตื่นตัวตลอดเวลาเรื่องของหัวใจให้เต้นเร็วขึ้นนะครับเรื่องของต่อมเหงื่อให้สร้างเหงื่อมากขึ้นเรื่องของระบบของลำไส้นะครับทำให้หยุดการทำงานนะครับ ทำให้เกิดอาการผิดปกติมากขึ้นนะครับ อาการนะครับเรามาดูระบบหลักๆนะครับที่โรคเครียดมันทำให้ให้เกิดขึ้นก็คืออันแรกนะครับก็คือเรื่องของเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ทำมันจะทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นเร็วขึ้นนะครับหรือบางคนมีหัวใจเต้นผิดจังหวะเช่นคนไข้มาหาหมอส่วนหนึ่งก็จะบอกว่ารู้สึกใจสั่น แต่เวลาเราเราเราตรวจต่อหน้าเราเนี่ยหรือทำ อี เค จี เองทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็จะไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ในบางคนอาจจะต้องถูกส่งไปทำ exercise stress test ด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันมีปัญหาในอาจจะมีปัญหาเรื่องหัวใจเราเราก็ต้องตัดปัญหาเรื่องของหัวใจจริงๆทิ้งแต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งพอตรวจแล้วก็ไม่ได้มีอะไรก็คือเป็นโรคเครียดเนี่ยแหละครับ นะฮะแต่ว่าสาเหตุคือ ส่วนหนึ่งของโรคเครียดก็ทำให้เกิดเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบตันได้นะครับ แล้วก็มีเรื่อง เรื่องของโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดตามมานะครับเรื่องของความดันโลหิตสูงอันนี้แน่นอนนะครับ บางคนก็จะมาด้วยเรื่องเครียดแต่ก็มีเรื่องของความดันโลหิตสูงเพราะฉะนั้นบางทีเราต้องดูเรื่องนี้เหมือนกันว่าเช่นคนไข้เป็นความดันโลหิตสูงเข้ามาเนี่ย เป็นความดันโลหิตสูงเพียวๆ คือเกิดก่อนแล้วทำให้แล้วแล้วก็มีเรื่องของความเครียดหรือว่าหรือว่าคนละโรคกัน หรือว่าความเครียดเนี่ยทำให้เกิดความดันโลหิตสูงนะครับ ซึ่งโดยปกติถ้าตามแนวทางการวินิจฉัยความดันโลหิตสูงก็คือว่าเราจะให้คนไข้เนี่ยอีกสองอาทิตย์เนี่ยกลับมาวัดใหม่